เท่ดีไหม หรือว่าเราจะปล่อยแบบนี้ ถ้าปล่อยแบบนี้ก็ไม่เห็นต่างหูปะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่บนรถแล้ว เหมือนไหมเหมือนอยู่ต่างประเทศไหม นี่ กางเกงนะคะโหมิติใหม่ เสื้ออันนี้ก็มีตัวเดียวเผื่อใครถามนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chouxcream เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเหมือนเดิมเลยก็คือกว่าจะมาเป็นหนึ่งรูปใน ไอ จี Paper เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทั้งหมด แต่วันนี้เราก็จะไม่ได้มีแค่เปเปอร์คนเดียวไง เราก็จะมีเพื่อนด้วยทุกๆครั้งที่เปเปอร์จะไปถ่ายรูปเนี่ย มีเพื่อนพี่น้องไปด้วยแบบไปร่วมกันเนาะจะได้ feel แบบเออเพื่อนก็ได้รูปเราก็ได้รูปแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อ ตากล้องเนี่ยก็จะเป็นตากล้องที่เออเราถ่ายกันมาบ่อยแล้วนะคะ ของเปเปอร์จะเป็นตากล้องแต่ว่าของเพื่อนเนี่ยก็คือเปเปอร์ถ่ายให้เองนะคะ ทุกคนเลยเพราะว่าไม่รู้สิเพื่อนไม่ชอบถ่ายตากล้องอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นลุคของวันนี้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ จะเป็นเสื้ออันนี้นะคะ ถ้าใครถามว่าซื้อที่ไหนคือเปเปอร์ไม่รู้แล้วนะ เพราะอันเนี้ยรู้สึกมันจะเป็นวินเทจแล้วมันมีตัวเดียวไงอืม เป็นเสื้อวินเทจนะคะ แล้วก็กางเกง นี่ กางเกงนะคะโหมิติใหม่มากเลยการรีวิวกางเกงกางเกงนะคะนี่เป็นของ Pony Stone นะคะ ก็สวยดีนะ คือช่วงนี้จะบอกว่าเปเปอร์ไม่ค่อยได้แต่งตัวโป๊เลย เพราะว่าเราหันมาเล่นสีสันมากกว่า หันมาเล่นแบบเอ่อดีไซน์ของชุดมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยต้องโชว์นมต้องเห็นร่องนมแต่ว่าแบบนั้นอะถามว่ามันสวยไหมมันสวยลายเยอะไหมลายเยอะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเอาตรงนะช่วงนี้อ้วนขึ้นด้วยแหละจบแค่นั้นแหละ โอเคต่างหูวันนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นต่างหูของ Chanel นะคะ เป็นแบบนี้เลย ไม่รู้สิเปเปอร์คิดว่ามันสวยดี Chanel นะคะ เราควรจะใส่ข้างไหนวะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ข้างนี้ถูกแล้วมั้ง นี่ อันนี้เป็น รู้สึกว่าจะรันเวย์นะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่า อันนี้เปเปอร์ก็ซื้อมาสักพักแล้วเหมือนกัน นะคะ นี่นะคะ ก็จะเท่มาก ถ้าถ้าทรงผมเราทำแบบนี้จะดีไหมวันนี้ เดี๋ยวไปบอกช่างผม เท่ดีไหม หรือว่าเราจะปล่อยแบบนี้ ถ้าปล่อยแบบนี้ก็ไม่เห็นต่างหูปะเออ แบบนี้ดีกว่าเนาะ สวยดี คอนแทคเลนส์นะคะ อันนี้จากร้านเอ่อ cosme underscore underscore name หรือ cosname underscore me นี่แหละนะคะ แล้วก็น้ำหอมวันนี้ใช้เป็น Burberry นะคะ her อุ๊ย ไม่บอกดีกว่า ก็จะเป็นแบบ น้ำหอมตัวโปรดของเปเปอร์มากเปเปอร์จะใช้ผสมกับตัวนี้นะคะ Chloe เออ แบบนี้ดีกว่าเนาะ สวยดี อืมแต่แต่ว่าตัว Burberry จะฉีดใส่ชีพจรประมาณนี้ มันก็จะแบบอุ่นๆ หวานๆ ละมุนละมุนอะไรแบบนี้ค่ะ ขัดกับบุคลิกที่แต่งตัววันนี้มาก โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้การถ่ายรูปจะเป็นยังไงนะคะ พอแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมาเลือกกระเป๋านะคะ ว่าจะเอาใบไหนดี วันนี้เปเปอร์จะเอาใบนี้นะคะ นี่ Prada Creo ตัวนี้เนาะก็เอาจริงๆก็คือเลือกไปแล้วแหละอีใบเนี้ยก็คือเอามาวางแอบแอบเฉยๆเพราะว่ามีสีขาวกับสีดำสองสีไงแต่ว่ามันอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากกล่องแล้วก็เอามาวางไว้แอบแอบ feel แบบเอ้ยเลือกกระเป๋าในตู้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมาดูยายแป๊กทำอะไรอยู่อ่าเสร็จแล้วยังฉันอาบน้ำเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอเค ลงไปแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวแต่งให้หน้าให้ยายแป๊กแล้วก็เดี๋ยวเปเปอร์จะไปแต่งหน้าที่คอนโดพี่ช่างแต่งหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> พอแต่งหน้าเสร็จแล้วเราจะได้ลุคไหนทรงผมไหนอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วแล้วก็ แต่งหน้าให้แป๊กเสร็จแล้วซึ่งตอนนี้สายมากนะคะไหนลืมตาสิ เราเป็นตุ๊กตาเหรอเราต้องฉันต้องสับนะแล้วนี่เปเปอร์ก็ซอยวิกให้นะคะแบบว่า
ใช่
จริงๆฉันรับช่างแต่งหน้าได้เลยเนี่ย
จริง
ฉันรับงานแต่งหน้าได้เลยนะ
ทำผมก็ได้
เออโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถแล้ว ใกล้จะถึงแล้วที่เราจะไปแต่งหน้านะคะ แต่นี่เห็นไหม เรารีบจนเราต้องมาติดเล็บบนแท็กซี่นะคะเธอแต่สวยมากนะคะ เล็บจากร้านนี้เป็นเล็บแบบติดแล้วก็ถอดออกได้ง่าย ๆนะคะ มันรู้สึกเหมือนฉัน comeback กลับมาอีกครั้งอะเข้าใจปะแบบ
feel มันมา
ได้ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราจะลุคอะไรแล้วแต่งหน้าเสร็จทำผมเสร็จเราจะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ
I keep it juicy, juicy. I eat that lunch. Mm. She keep that booty, booty. She keep that plump. Mm. That natural beauty, beauty. Yeah, yeah. If you could see it from the front, wait till you see it from the back. Back, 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 juicy. Back, back, yeah. Back, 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 juicy. Back, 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 juicy. If you could see it from the front, wait till you see it from the back, yeah. He like it thick, he like it fat, yeah. Like to keep on wanting more.
และตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ แอล เอ แล้วค่ะ เหมือนไหมเหมือนอยู่ต่างประเทศไหม feel บ้านแบบ ต่างประเทศ
บ้านเซเลบ
เออ แต่ว่าจริงๆเราอยู่ที่ สะพานพระรามแปดนะคะทุกคนก็วันนี้มาถ่ายรูปตรงนี้ที่นี่ตอนแรกเราจะไปเมกะบางนาเนาะแต่ว่าวันนี้มันกล้วยอ๋อแต่ที่บอกก่อนว่าที่ไม่ใส่แมสเพราะว่าเอ้ยยืนห่างนะตรงนี้ไม่มีคนเนาะนี่แล้วตากล้องของเราวันนี้ก็คือ
ระเบิด นี่แล้วตากล้องก็ใส่แมสคนละข้างก็ใส่แมสกันนะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะนิดนึง
ชื่ออาร์มครับ โกโก้แกลเลอรี่ครับผม
พี่อาร์มนะคะก็คือหลายๆรูปก็คือมาจากพี่อาร์มเลยใน ไอ จี เปอร์นะคะ ก็ลองไปดูได้ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็โพสอะไรยังไงก็ดูเอานะคะ ลืมบอกนะคะทุกคนว่า outfit ของเราวันนี้ทั้งหมด tutorial เนี่ยมีอะไรบ้าง เสื้อของเราวันนี้ก็จะเป็นมาจาก ไอ จี Vintage ก็คือไม่มีแล้ว กางเกงก็เป็น Pony Stone นะคะ แล้วก็รองเท้าเลือกเป็น ด็อกเตอร์ Martens แล้วก็กระเป๋าเป็น Prada Clio นะคะนี่ อันนี้น่าจะหลงเหลืออยู่อันเดียวที่ทุกคนจะซื้อตามได้นะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบมือสองที่เปอร์ซื้อมารองเท้าอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นคอลเลกชันเก่าแล้ว อันนี้ก็มีเสื้ออันนี้ก็มีตัวเดียวเผื่อใครถามนะคะ แล้วก็ต่างหูต่างหูของ Chanel นะคะ อันนี้ก็คอลเลกชันแบบ ค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกัน เขาเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นแบบอันเล็กๆน่ารักเหมือนเดิมแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าเปอร์จะถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงนะคะวันนี้ ตอนนี้นะคะเรากำลังย้าย location นะคะไปข้างบน เพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้าแบบเป็น feel ถ้าเปิดแฟลชออกมาคือสวยมาก แล้วก็กำลังจะแบบขึ้นไปข้างบนเก็บท้องฟ้าเนาะการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่ารูปจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จะโพสอะไรยังไงบ้าง เอาท่าโพสไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเปเปอร์กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะทุกคนเป็นไงคะเปเปอร์พาทุกคนไปถ่ายรูปด้วยกัน รู้ยังว่ากว่าจะได้หนึ่งรูปเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนคือแบบที่ดึงตาก็เด้งออกตาก็หลุดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เหนื่อยมากอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอเหตุการณ์อะไรแบบ ร้ายๆมาสำหรับกทมเนาะเป็น feel แบบโรงงานระเบิดอะไรแบบเนี้ยก็แบบ
มลพิษทางอากาศ
เออรัฐก็จัดการไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็กลับมาให้โคตรยำเยียวยาใจเรานะคะ นี่ก็สั่งมากินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นบ้านนอนแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด like subscribe ให้เปเปอร์นะคะ ถ้าอยากให้เปเปอร์มาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกนะคะ แบบถ่ายรูปพาไปถ่ายรูปโพสท่ายังไงชุดนี้สถานที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปเปอร์ขอตัวไปกินก็กินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะขึ้นบ้านนอนแล้วตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะทุกคนก็ เหนื่อยมากวันนี้นะคะ ตลอดตลอดอยู่เนาะแป๊กวันนี้ตลอดเวอร์โอเคอ๋อ แล้ววันนี้นะคะก็คือ หน้านะคะ แต่งกับพี่เบียร์นะคะนี่ ก็ไปให้พี่เบียร์แต่งให้ได้นะคะ สวยมาก แล้วก็เป็นฝ่ายฝ่ายเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนดู แล้วก็เป็นสีแบบเหลืองส้มนะ ให้เข้ากับแบบเนี่ยเห็นไหมชุดเราวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ไปแล้วจริงๆแล้ว โอเค บ๊ายบาย